เท่าแก่เท่าแก่
เออ
เท่าแก่
จิ๊บ
สวนเท่าแก่รกซะขนาดนี้ทำคนเดียวจะไหวเหรอเอาคนงานไหม
เออเอาดิ ถ้าเป็นจิ๊บนะ มาเมื่อไหร่เท่าแก่ก็จะเอาแหละ
งานสวนนี้เท่าแก่ให้วันละเท่าไหร่จ๊ะ
ถ้าเป็นจิ๊บเท่าแก่ให้สี่ร้อยแล้วกัน
ขอบคุณมากเลยนะคะเท่าแก่หนูจะทำให้เต็มที่เลยค่ะ
อืมอืมอืมฝั่งนู้นเลย
เท่าแก่คะหนูขอทำงานด้วยคนค่ะ
อิงฟ้า เธอมันเป็นคนขี้เกียจ ครั้งก่อนมาก็อู้งาน เอาเปรียบเพื่อน เท่าแก่ไม่รับหรอก
เท่าแก่หนูขอโทษหนูสำนึกผิดแล้วนะคะวันนี้หนูจะไม่เกี่ยงงานเพื่อนหนูจะทำงานให้เต็มที่เลยค่ะเท่าแก่ให้หนูวันละสองร้อยครึ่งหนึ่งของคนอื่นก็ได้นะคะ
ไม่รับไม่รับ เท่าแก่จะไม่รับคนที่ขี้เกียจอย่างเธอมาทำงานเด็ดขาด ถึงแม้ว่าค่าตอบแทนมันจะน้อยกว่าคนอื่นก็ตามไป
เท่าแก่คะหนูไม่ได้ทำงานมาหลายวันแล้วนะคะข้าวสารที่บ้านก็หมดแล้ว เท่าแก่ให้หนูทำงานเถอะนะคะ
เออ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 เอาละเอาละ เท่าแก่รับก็ได้ ไปไปทำงานฝั่งนู้นเลย
จริงเหรอคะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะเท่าแก่
จิ๊บ วันนี้เท่าแก่ให้เธอเป็นหัวหน้างานนะ ดูการทำงานของเพื่อนด้วย ถ้าใครอู้งานมาบอกเท่าแก่เนอะ
ได้ค่ะเท่าแก่
อืม แล้วทำฝั่งนี้เสร็จไปฝั่งนู้นต่อเลยนะ
ค่ะ
สบายใจได้เลยนะคะเท่าแก่ระดับคนงานเก่าแล้วทำได้ดีอยู่แล้ว
ไปแล้วนะจิ๊บ
ค่ะ
ไปได้สักทีนะไอ้เท่าแก่โย ไปนั่งพักดีกว่า ทำงานขยันอย่างกับได้เงินได้โล่รางวัลโหย คิดว่าเขาจะเอ็นดูมึงไงวะ ทำงานจบเขาก็จ่ายเงินกลับบ้านนะดิ ทำคนเดียวไปเถอะ
พี่อิงฟ้า พี่อิงฟ้า มาช่วยกันทำงานได้แล้วพี่ เดี๋ยวเท่าแก่เขากลับมาเห็นมันจะดูไม่ดีเอานะ
นี่ ฉันเพิ่งนั่งพักได้แป๊บเดียวเองนะ น้องจิ๊บ เธอเป็นคนใจบุญใจกว้าง พี่เอาเปรียบนิดๆหน่อยๆคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอ้ยพี่เร็ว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 มา มาช่วยกันทำงานได้แล้ว ถ้าเท่าแก่เขามาเห็นเราทำงานได้นิดเดียวฉันจะตอบเท่าแก่เขาไปว่ายังไงล่ะพี่ มา
จ้า ยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงเธอจะทำงานก็ทำไปสิฉันจะนอนมันก็เรื่องของฉัน ฉันทำงานให้เท่าแก่อยู่ไม่ได้ทำงานให้เธอซะหน่อย ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงเลย
โอ๊ย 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 ไม่ไหวแล้วเว้ย พี่อิงฟ้า ฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะจ๊ะพี่ ไม่ไหวแล้ว
ได้สิได้สิเดี๋ยวพี่ทำงานต่อเอง
จ้า
อุ๊ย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  อ้าวเท่าแก่เงินสองร้อยของเท่าแก่นี่ได้มายากเนาะ ฉันทำงานเหนื่อยแทบตายจะเป็นลมอยู่แล้วเนี่ย แต่เอ๊ะน้องจิ๊บเขาหายไปไหนเนี่ย เด็กวัยรุ่นสมัยนี้เนาะทำงานอย่างกับมาเล่น แต่เท่าแก่ก็อย่าไปถือสาเขานะเห็นแก่ที่เขาอายุยังน้อย ไม่รู้ประสีภาษาอะไร
เท่าแก่ มาแล้วเหรอจ๊ะ
เออเจ๊บเจ๊บ ไม่ต้องทำงานแล้วนี่มันห้าโมงเย็นแล้วนะ เลิกงานแล้วกลับบ้านได้เลย
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเท่าแก่เหลืออีกแค่นิดเดียวเองฉันจะทำให้มันเสร็จๆไป
เท่าแก่คะแต่หนูรีบกลับไปซื้อข้าวสารนะคะเดี๋ยวร้านปิด ฉันขอค่าจ้างหน่อยสิ
เจ๊บ ไม่ต้องทำแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาทำใหม่แล้วกัน
ก็ได้จ้ะ
ของเธอร้อยหนึ่งนะ
เท่าแก่ แต่เราบอกกันไว้สองร้อยไม่ใช่หรอ นี่มันหนึ่งร้อยอ่ะ
นี่อิงฟ้า เท่าแก่จะบอกอะไรให้นะ ส่วนของเท่าแก่มีกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
เท่าแก่รู้หมดแหละ ว่าใครทำงานกี่ชั่วโมงนอนกี่ชั่วโมงนั่งกี่ชั่วโมง พรุ่งนี้เธอไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ อ่ะเจ๊บ ตามที่ตกลงกันไว้ เท่าแก่ให้สี่ร้อยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ให้ห้าร้อยไปเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ แล้วเย็นนี้ไปที่กระท่อมเท่าแก่นะ เมียของเท่าแก่ได้ต้มไก่กระดูกดำเอาไว้ ไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับบ้าน
ได้จ้ะได้
อืม
ขอบคุณนะคะเท่าแก่
ไก่กระดูกดำ หนูขอไปกินด้วยนะคะ
บ้านของเท่าแก่ ไม่มีเก้าอี้ให้กับคนที่ขี้เกียจอย่างเธอนั่ง กลับไปด้วยนะ ไปที่